สวัสดีครับ ผมนายธันยพัต วรกิจจานุรักษ์ ระดับชั้น ปวส สอง สาขาไฟฟ้าการควบคุมทางอุตสาหกรรมเลขที่ แปด ครับ คลิปวิดีโอนี้ผมจะมานำเสนอการดัดแปลงแก้ไขโปรแกรม Arduino ให้ส่งผลเฉพาะ ค่าตัวเลขอุณหภูมิหน่วยองศา C อย่างเดียวนะครับ และนี่นะครับ ก็คือวงจร อาร์ ที ดี Temperature นะครับ ที่ผมใช้ต่อ ในการทดลองครั้งนี้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วย บอร์ด Arduino Uno นะครับ บอร์ด Max สามหนึ่งแปดหกห้า นะครับ แล้วก็ ตัววัดอุณหภูมินะครับ แล้วผมก็ทำการต่อ ดังนี้นะครับ นี่นะครับขา วี ไอ เอ็น นะครับ ผมจะนำมาต่อที่ ขา ห้า โวลต์ของ Arduino นะครับ ขากาวนะครับ ผมก็จะนำมาต่อที่ขากาว แล้วก็ขา ซี แอล เค นะครับ ผมก็นำมาต่อที่ขา สิบสาม นะครับ ขา เอส ดี โอ นะครับ นี่นะครับ ผมก็จะนำมาต่อที่ขา สิบสอง นะครับ ขา เอส ดี ไอ นะครับ ผมก็จะนำมาต่อที่ขา สิบเอ็ด นะครับ และขาสุดท้ายนะครับ ก็คือขา ซี เอส นะครับ ผมจะนำมาต่อที่ขา สิบ นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งตัววัดอุณหภูมินะครับ ก็จะมี สายออกมาให้สองเส้นแบบนี้นะครับ มีสีแดงกับสีน้ำเงิน ก็สีแดงนะครับ ผมจะนำไปต่อที่ขั้ว F บวกนะครับ ขา F บวก นี่นะครับ แล้วก็สีน้ำเงินนะครับ ผมจะนำไปต่อที่ขา F ลบนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับ ก็คือวงจรที่ผม ต่อและนำมาใช้ทดลองโปรแกรมครั้งนี้นะครับ นะครับ แล้วเราก็ทำการเปิด โปรแกรม Arduino ขึ้นมาเลยนะครับ เมื่อเปิดโปรแกรม Arduino ขึ้นมาแล้วนะครับ ให้เรากดไฟล์ กด Example นะครับ แล้วก็กด นี่นะครับ เลือก Max สามหนึ่งแปดหกห้า Library นะครับ เมื่อเรากดขึ้นมาแล้ว มันก็จะได้หน้าหน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะครับ โค้ดแบบนี้ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราทำการกดอัปโหลดไปหนึ่งครั้งเลยนะครับ เพื่อเราจะทำการ ทดสอบมาดูนะครับ เมื่ออัปโหลดเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับข้างล่างนี้นะครับ มันจะขึ้นว่า Done uploading นะครับ ก็คืออัปโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราทำการกดตรงนี้นะครับ แว่นขยายนี่นะครับ ก็คือ Serial Monitor นะครับ เพื่อดูนะครับ นี่นะครับ มันก็จะแสดงผลออกมาประมาณนี้นะครับ ก็จะมีค่าต่างๆมากมาย โดยในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะทำเราจะทำการดัดแปลงแก้ไขโปรแกรมนะครับ ให้มันออกมาแค่องศา C นะครับ ก็คือแค่ตัวเลของศา C อย่างเดียวนะครับ เราก็จะทำการดัดแปลงกันเลยนะครับ นี่นะครับ เราก็จะมาที่ตรง while loop นะครับ แล้วก็ตรงบรรทัดนี้นะครับ ล่างสุดนี้นะครับ serial print นี่นะครับ ตรงข้างหลังนี่นะครับ ผมจะทำการคลิกแล้วก็กด enter ไปหนึ่งทีนะครับ เพื่อให้มันขึ้นมาบรรทัดใหม่นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ บรรทัดข้างบนที่เหลือ สี่ บรรทัดนี้นะครับ นี่นะครับ ผมจะทำการใส่ slash สอง slash เข้าไปนะครับ เพื่อไม่ให้มันอ่านค่าคำสั่งนะครับ แบบนี้นะครับ เมื่อผมใส่ slash เสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการกดอัปโหลดอีกครั้งเลยนะครับ เมื่ออัปโหลดเสร็จแล้วครับ ก็ให้เรามาตรงที่แว่นขยายนะครับ แล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับ เราก็จะเห็นได้ว่าค่าองศา C มันก็จะปรากฏแล้วนะครับ จะปรากฏแค่ค่าองศา C อย่างเดียวนะครับ จะไม่มีค่าอื่นปรากฏ และตอนนี้อุณหภูมินะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ด ถึง สามสิบสอง นะครับ ผมจะทำการนำไฟแช็กมาลนที่ตัววัดอุณหภูมิดูนะครับ ว่าค่ามันขึ้นหรือเปล่า ผมก็ทำการทดลองเลยนะครับ นี่นะครับ เมื่อผมเอาไฟแช็กมาจุดแล้วนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าอุณหภูมิก็จะขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะครับ จาก สามสิบสอง ก็ไปประมาณ สามสิบหก ขึ้นไปที่ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ ขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะครับ นี่นะครับ เมื่อผมลนไว้นานๆก็ขึ้นไปถึงร้อยแล้วนะครับ ก็ขอจบงานนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ